สวัสดีครับ วันนี้ช่างหนึ่งจะมาแก้ทรงกางเกงยีนlevi's 501ครับลูกค้าสุราษฎร์ธานีนี่เองครับติดตามชมผลงานของช่างหนึ่งครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Siam Chanel by ช่างหนึ่งครับช่างหนึ่งเป็นช่างชำนาญการแก้ทรงกางเกงยีนแบรนด์เนมทั่วไทยเลยนะครับวันนี้ช่างหนึ่งมาแก้ทรงกางเกงยีนlevi's 501ครับตัวนี้จะเป็น Made in Thailand ครับสีดำนะครับลูกค้าจากสุราษฎร์ธานีนี่แหละลูกค้าเป็นเพื่อนของลูกค้าอีกทีลูกค้าท่านอีกท่านหนึ่งคือเคยใช้บริการหลายตัวแล้ว แล้วก็แนะนำเพื่อนบอกว่าเฮ้ยคุณมาร้านช่างหนึ่งเนี่ยมาจัดให้รอๆเลยอะไรประมาณนั้นก็เอางานมาให้ช่างหนึ่งเสร็จเรียบร้อยช่างหนึ่งก็แก้ไขตามที่เห็นครับก็ในกรณีที่ลูกค้าฝากเพื่อนมาเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องการ ไซส์นะครับช่างเพื่อนของลูกค้าก็เลยโทรไปถามเพื่อนว่า ก็เลยยื่นมือถือให้ช่างหนึ่งนะช่างหนึ่งก็เลยถามดูตัวนี้นะช่างหนึ่งวัดได้แค่นี้นะ ถ้าลูกค้าลดไปตามที่บอกลงช่างหนึ่งบอกนะมันก็จะลดเหลือแค่นี้นะส่วนลูกค้าบอกว่าเฮ้ยไม่ได้นี่หว่ามันต้องอีกแบบหนึ่งช่างหนึ่งก็เลยประเมินว่าแสดงว่าลูกค้าลดไปประมาณนี้ประมาณนี้นะนั่นคือข้อมูลโดยละเอียดช่างหนึ่งก็จำไม่ได้แล้วว่าข้อมูลหน้างานนี่เราคุยกันยังไงเสร็จเรียบร้อยก็ช่างหนึ่งก็ได้ข้อมูลที่ค่อนข้างจะชัดเจนมากๆเพราะลูกค้าไม่ได้มาไหมประมาณนั้นช่างหนึ่งก็ประเมินจาก body ส่วนใหญ่แล้วลดจากตัวเนี่ยคือแบบก็ไม่เอามาให้อะไรเงี้ยก็มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนิดนึงแต่ในความที่ช่างหนึ่งไม่ต้องการเสี่ยงเนาะช่างหนึ่งก็ต้องคุยกับเจ้าของกางเกงก่อน กางเกงเนี่ยที่เห็นป้ายติดอยู่32นะมันไม่ได้32ไง บางทีมันจะเป็น33 34พ้นไปนู่นอ่ะมันต้องเกิดจากการวัดจากสายวัดจริงๆอ่ะประมาณนั้นอ่ะถึงจะได้ข้อมูลจริงๆจากกางเกงตัวนั้นแล้วก็ประเมินจาก body ของลูกค้าเพื่อทำการแก้ไขนั่นเองครับในกรณีลูกค้าต่างจังหวัดบางทีช่างหนึ่งจะต้องถามส่วนสูงและน้ำหนักของลูกค้าแล้วก็ประเมินจาก body นะก็คือช่างหนึ่งก็จะมีข้อมูลอยู่ในหัวอยู่แล้วว่าคนสูงประมาณนี้น้ำหนักประมาณนี้ต้นขาก็ประมาณนี้หัวเข่าก็ประมาณนี้แล้วก็ความยาวประมาณนี้โดยเฉลี่ยนะก็เป็นข้อมูลที่แบบว่าช่างหนึ่งเก็บไว้อะ คลังข้อมูลของช่างหนึ่งก็คือสมองนั่นเอง <laughs> เมื่อได้ข้อมูลครบถ้วนแล้วช่างหนึ่งก็ทำการรื้อครับที่เหลือช่างหนึ่งจัดการเองก็คือจะมาคำนวณเนื้อผ้าใหม่นะครับถ้าเกิดมีการเก็บนอกเก็บในอะไรอย่างเงี้ยช่างหนึ่งก็จะเอาเนื้อผ้าเนี่ยมาวางเสร็จก็มาเฉลี่ย body ลูกค้าโดยหลักๆ ก็คือข้อมูลมาจากตัวลูกค้าช่างหนึ่งก็จะมาเฉลี่ยเนื้อผ้าว่าเป็นยังไงอะไรยังไงก็เก็บเข้านะครับก็ไล่ส่งให้นะครับพยายามเก็บงานให้ใกล้เคียงของเดิมมากที่สุดนะครับสังเกตคือเวลาลูกค้าไปสวมใส่แล้วไม่สังเกตแล้วไม่รู้ว่ามีการแก้ทรงเกิดขึ้นนี่คืองานสไตล์ของช่างหนึ่งครับแต่ว่าข้อมูลจะต้องค่อนข้างจะชัดเจนก่อนช่างหนึ่งถึงจะลงมือทำได้ครับลูกค้าสนใจสามารถ add LINE ID ช่างหนึ่งนะครับ nung7955 สอบถามเพิ่มเติมได้ว่าต้องการแก้ทรงแบรนด์อะไรยี่ห้ออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับก็ส่งรูปส่งไฟล์ภาพกางเกงตัวนั้นมาให้ช่างหนึ่งดูก่อนช่างหนึ่งจะประเมินงานบางตัวดีไซน์มีค่อนข้างจะเฉพาะมากเนี่ยก็เข้าไปทำงานลำบาก ช่างหนึ่งก็จะบอกว่า พอช่างหนึ่งเห็นดีไซน์ใช่ไหมว่าตัวนี้เวลาค่าแก้แล้วตรงนี้จะหายไปตรงนี้จะยังอยู่หรือว่าอะไรประมาณนี้แก้เข้ามากเข้าน้อยก็อีกเรื่องนึงคือโจทย์นะครับก็คือสอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อกางเกงยีนหรือว่าอะไรเงี้ยก็คือเสื้อแจ็คเก็ตยีนอะไรแก้ไขได้หมดครับ ขอบคุณมากครับลูกค้าจากสุราษฎร์ธานีนี่เองครับเพื่อนบอกต่อมาอีกทีนะ ก็เสร็จเรียบร้อยหล่อๆเท่ๆเลยครับ soft ลงทั้งตัว ลดไซส์ลงทั้งตัวกลายเป็นกระบอกเล็กที่ใส่ได้นานและร่วมสมัยไม่ล้าสมัยเท่กว่าเก่านะครับแล้วก็เนี่ยจะไม่มีรอยต่อเลยว่าช่างหนึ่งจอกแล้วเก็บงานไปไหนก็ไปสังเกตกันเอาเองนะงานสไตล์ช่างหนึ่งจะเป็นลักษณะนี้ครับ ร้านช่างหนึ่งอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดราชการครับก็สงกรานต์นี้อาจจะต้องหยุดนะคนอื่นเขาหยุดหมดเขาเล่นน้ำกันช่างหนึ่งอาจจะอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นก็คืออยู่บ้านสักวันหนึ่งอะไรก็อาจจะหยุดสักวันสองวันอะไรประมาณนั้นสงกรานต์นี้นะเพื่อนๆเที่ยวไหนกันบ้างลูกค้าเที่ยวไหนกันบ้างก็คอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับขอบคุณมากครับกันหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบายติดตามชมคลิปรีวิวหน้านะว่าช่างหนึ่งจะทำแบรนด์อะไรยี่ห้ออะไรครับส่วนใหญ่รีวายมาหาช่างหนึ่งเยอะมากบ๊ายบายครับ